ครับ สวัสดีครับ เกษตรบ้านสวนอินดี้มาแล้วครับ มื้อนี้เฮาก็มาปรับแต่งที่นา เฮ็ดเป็นล็อกเป็นล็อกแล้วครับ นี่ก็กำลัง แมคโครกำลังทำอยู่เนาะพี่น้อง ต่อไปก็สิเป็นฤดูทำนาปัง แต่ก็เฮาก็สิทำนาปังไปด้วย ขุดบ่อนี่เฮาก็สิเป็นเฮ็ดแบบเลี้ยงปลาในนาข้าวนะครับ ตรงนี้ก็สิเฮ็ดเป็นหม่องพัก เวลาเฮาเกี่ยวข้าวก็จะปลาลงมาพักอยู่นี่ครับ ความกว้างของบ่อก็สิอยู่ประมาณ 2 เมตรครับ ความลึกอยู่ประมาณ 1 เมตร นี่ครับพี่น้อง ขุดลงมาปุ๊บ น้ำออกบ่อเลยครับพี่น้อง น้ำใสไหลดีเลยครับ ทางนั้นก็เป็นนาบัว เดี๋ยวแมคโครเขาทำเสร็จเรียบร้อย เราก็จะเอารถไถน้อยลงมาไถพรวน แล้วก็ให้บัวเกิดใหม่นะครับ ถึงจะเอาน้ำลงมาตอนนี้ บัวก็เกิดเลย แต่ว่าเฮาต้องไถพรวนให้ดินมันหลวม แล้วบัวเฮาก็สิได้งาม ปรับแต่งพื้นที่นาใหม่ บนหลังภูนี่ เฮาก็สิเฮ็ดเป็นปลูกสิ่งของ ปลูกผลไม้ต่างๆ นะครับพี่น้อง ปรับแต่งที่นา เฮาก็ทำนาคือบ้านคือเมืองเพิ่นล่ะครับ ของเกษตรบ้านสวนอินดี้ ก็สิเฮ็ดแปลกๆ หมู่แหน่จักหน่อยนะพี่น้อง ปรับแต่ง เพราะว่าการเฮ็ดนา เฮาก็ได้ข้าวอย่างเดียว ทีนี้เฮาก็มาปรับแต่ง ขุดบ่อลงนี่จังซี่นะครับพี่น้อง นี่ เราจะทดลองดู เลี้ยงปลาในนาข้าว เบิ่งว่ามันจะได้ผลจั่งใด ซึ่งล็อกนี้เฮ็ดข้าวอย่างเดียว ถ้าเป็นข้าวนาปัง ผมได้ 364 กิโลครับ ข้าวนาปีได้ 260 โลครับ จะได้น้อยกว่านาปังอยู่ 100 หนึ่งเลยครับ มันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับเนาะ ระหว่างล็อกเฮาเฮ็ดข้าวนี่กับเฮ็ดบัว พื้นที่ส่ำกันครับ ต่อไปเฮาก็สิเฮ็ดแบบเลี้ยงปลาในนาข้าว นี่ เบิ่งว่าการบริหารจัดการเลี้ยงปลาในนาข้าว มันสิได้ผลส่ำใดเนาะพี่น้อง เฮาก็มาทดลองเบิ่ง เดี๋ยวคอยติดตามคลิปต่อๆ ไป สิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งว่ามันสิได้ผลจั่งใดแน่เนาะพี่น้อง เฮาสิเลี้ยงปลาหยังดี ก็ค่อยมาเบิ่งกันอีกเทื่อหนึ่ง สำหรับมื้อนี้เกษตรบ้านสวนอินดี้ ก็ขอขอบคุณผู้ที่รับชม ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้แหน่เด้อครับ เพื่อสิได้ทำคลิปดีๆ มาให้พี่น้องได้เบิ่งในคลิปข้างหน้าต่อไป สำหรับคลิปนี้เกษตรบ้านสวนอินดี้ขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ